ค่ะพบกับช่องปิงชื่อเล่นปิงอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น map จาก นิวซ่ายี่สิบเก้าเลยนะคะ คือคนนี้นะ เขาร่วมตามเลยนะทุกคน เขาร่วมตามเลยนะ สวัสดีค่ะวิวซ่ายี่สิบเก้า teleport ได้ เอ้า เอ้า จริงเหรอ เฮ้ย จริง ได้แล้ว จะมีคนแกล้งไหมจ๊ะ ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้การแล้ว นี่คือเราไม่ได้เป็นแอดมินด้วยอ่ะทุกคน คือเราไม่ได้เป็นแอดมินด้วย โอเค ไม่มีห้องลับนะ คือเรายังไม่ได้เข้าร่วมเลยนะ แล้ว เอ้ยดีๆมันก็ได้แล้วมั้ง คือเราน่าจะเข้าร่วมไปแล้วนะคะ คือเราจำได้ เอ้ย กลุ่มนี้เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าย ไม่ได้ไม่ได้ดิฉันจะมากระโดดแบบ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 นี้ไม่ได้นะคะ อันนี้คือเราไม่อยากเสียเวลามากระโดดอะ คือตอนนี้ ไม่รับบริจาค Robux นะคะ Robux ไม่มี แต่ว่าเงินที่ใช้ก็คือบริจาค Robux ว้ายว้ายพี่ว้าย
ก็ออกมาตั้งแต่ปีหกสาม
ไม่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 ยอมแพ้
ผ่านไปหลายเดือน
เราจะไม่ยอมแพ้เลยนะคะ ขอบคุณมากมิวซ่าที่ช่วยบอกไอทางโล่งของนั้น เฮ้ยเปิดโดดพร้อมกันไม่ได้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  เกือบจะอินเตอร์ได้แล้วอ่ะคือแบบ มันไม่ได้อ่ะทุกคน คือเราไม่ค่อยจะได้เลยอ่ะ ถ้าใครอยากจะจะแบบว่า warp เลยต้องกดเข้าร่วมกลุ่มหรือว่ากดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าจะเข้าอ่ะ ถ้าจะ teleport มาตรงนี้นะคะ เฮ้ย แล้วมิวซ่ามาแกล้งทำไมอ่ะ เราเป็นพี่น้องกันนะแล้ว แล้วมิวซ่ามาแกล้งทำไมอ่ะ มิวซ่า แกล้งไหมอ่ะ แกล้งไหม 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 แกล้งไหม
รักษาพยาบาลอยู่ในเรือนจำ
อืมเคไม่เป็นไร
กล่าวไปรักษา
ไปไปไป ไป ไป เออไปไปไปต่อหนีมิวซ่าดีกว่าหนีมิวซ่า
ความปะปน
<laughs> หนีมิวซ่า เออ รอดมาได้แล้วหนีกะว่าจะหนีมิวซ่า
กรณีที่ผู้ต้องหาป่วย
คือพี่มิวซ่ามาเป็นแบบนี้ได้อย่างไร
ติดต่อ ให้ผู้
จบหมดแล้วค่ะ
รับการตรวจจากแพทย์โดยเร็ว
และหากผู้ต้องขังนั้น
คือทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย
คงรักษาพยาบาล
ไปไปไป
จะไม่ทุเลาดีขึ้น
ใกล้จะรอดแล้ว ว้าย คือยังไงดิฉันก็ไม่รอดอ่ะ
เพราะ โรงพยาบาล
ฉันตามมาให้ได้
การสุขภาพจิตนอกเรือนจำต่อ
ทำไมเราทำไม่ได้
ก็เพราะว่า
เฮ้ยไม่มีเอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยตอนนี้ตกอยู่ปัญหาที่ไม่ได้อยู่กับมิวซ่าค่ะ
ว่าป่วย
คือมิวซ่าช่วยเรานะ
โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ปรากฏว่าไม่ได้แปลว่าที่
ขอใช้สมาธิในการเล่นก่อนนะคะ
ป่วยวิกฤตเท่านั้น
ค่ะ
แต่หมายถึงแพทย์เฉพาะทาง
ใช่ก็คือสามเคสนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สองสามารถส่งออกไปรักษาได้
ขณะที่มีประเด็นเรื่องวิกฤตไม่วิกฤตขึ้นมา ก็ทำให้ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณรังสิมันต์โรม
ไปไปไป มิวซ่าจะแกล้งใครอ่ะ มิวซ่ามาเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วตะกี้มิวซ่าจะแกล้งใครอ่ะไม่รู้อ่ะ ช่างมันเถอะนะทุกคน เราต้องกระโดดให้ไปถึงจุดนี้ก่อนคนเงียบนะคะ
ข้อที่หนึ่ง
ตลอดระยะ
ว้ายอันนี้คือมันยากมากคือเบื่อมากเลย
จริง
คือทำไมอ่ะทำไมคุณมิวซ่าไม่กระโดดอ้อมไปแบบนี้เลยแบบ
ๆว่าคุณทักษิณป่วยปางตาย
แต่ว่าไม่ต้องกระโดดไปถึงนั้นเลย
ทักษิณแม้
อันนี้ต้องใช้พยายามมาก ขอเงียบ
ราชทัณฑ์ก็ออกมาสาปแช่งคุณทักษิณว่าป่วยหนักราวกับต้องกินข้าวผ่านธูปคุณ
ได้แล้ว
กลับเก็บเรื่องนี้
ว้าย ว้าย
เพราะบิดาของตนเองได้ประโยชน์จากการอยู่สุขสบายในห้อง วี วี ไอ พี ถ้าจะเขียนว่าไม่จำเป็นต้องวิกฤตก็สามารถไปรักษาตัวโรงพยาบาลตำรวจได้ทำไมเพิ่งมาเขียนเอาตอนนี้ตอนนั้นกลับปิดปากเงียบ
ข้อที่สองคุณรังสิมันต์โรมระบุว่า
ถ้าป่วยไม่วิกฤตราชทัณฑ์เขาก็มีโรงพยาบาลของราชทัณฑ์รวมไปถึงสถานพยาบาลของราชทัณฑ์อีกด้วยไม่มีความจำเป็น
มามามามิวซ่า มิวซ่ามา
ความจำเป็น
มิวซ่าจะมาแกล้งเพื่อนไม่ได้นะ มิวซ่า
ยกเว้นกฎเกณฑ์กติกา วงเพียงเพราะต้องการได้
ว้าย
เพียงวันเดียว
คุณโรเมียว
ว้ายว้าย
ต่อไปว่าคุณทักษิณ
อยู่สบายแค่ไหนก็สบายเพียงพอที่จะให้ใคร
ว้าย ได้แล้ว
เยี่ยมบ้าง
มาถึงจุดยากแต่ก็ผ่านมาได้
เคยไปเจอคุณทักษิณออกมาเปิดโปงเรื่องนี้ให้ทราบโดยทั่วกันอยู่แล้วยิ่งไปกว่านั้นคุณทักษิณยังมีโทรศัพท์มือถือเอาไว้ดูโซเชียล
มามามา ต่อไปนี้มิวซ่าอย่าแกล้งเพื่อนนะไม่งั้นเพื่อนเขาแกล้งเขาอาจจะแค้นแล้วก็แกล้งกลับก็ได้นะมิวซ่า
ด้วย ชัดว่ากรณีหกสิบสี่เป็นเรื่องราวของการ
ไออันนี้ยากมากอันนี้ยากมากคือจะเป็นอะไรก็ไม่ได้ว้าย
โดยไม่สนใจว่าบ้านเมืองจะมี ทราบดีว่าตระกูล
ว้ายได้แล้วอยู่ได้แล้ว
มีความชั่วอีก
ไปไปไป มิวซ่าล่วงทุกคนมิวซ่าล่วงนั่นน่ะมิวซ่าอยู่ตรงนั้น
หัวหน้ารัฐ
มิวซ่าล่วงแล้วไปอยู่ข้างล่างแล้วอะอาจจะแกะ
วงการยุติธรรมจนย่อยยับ
อ่านี่คือล่าสุด
งั้นเราไปกันต่อนะทุกคนอันนี้เป็นพื้นล่องหน
นักโทษป่วยเป็น
ไปไปไป
ซึ่งผมเข้าใจว่าคุณจะหมาย
เส้นชัยจะมีอะไรอ่ะขึ้นอันนี้ไปเลยนะ
ของ เที่ยว
เค
อ่า
ทุกคนตรงนี้ไม่มีใครทำนะ ไปไปได้สบาย
พิจารณาส่งตัวแค่สิบห้า
เพราะว่าไม่มีใครมาถึงตรงนี้
โรงพยาบาลราช
ขอร้องหน่อยนะ
ให้อยู่แค่
เฮ้ยอันนั้นคือ
เรือนจำ
ขณะที่มีใช้คำ
เอ้ย ใครอะ
เส้นเคเบิลสะพาน
ดูสิใครก็ไม่รู้
ป่วย สดชื่น
มิวซ่าตามมา
ส่งตัวสี่นาทีไปรักษาตัวแปดสิบวัน
ว้าย ไม่ ไม่ไม่ไม่
อาที่ห่วงที่สุดหลังจากกรณีของแพทยสภาเห็นจะเป็น หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย โดยสรุปก็คือผลแพทยสภา คุณทักษิณหมดทางเลี่ยงแล้ว ศาลฎีกาก็ดีปปชก็ดีไม่ต้องไต่สวนต่อ เอากลับเข้าคุกได้เลย แล้วก็พูดถึงประเด็นคุณทักษิณว่าถ้าทักษิณร่วงคุณแพทองธารก็ร่วงด้วย ประกาศสภาและให้คุณแพทองธารเพ่นไปตั้งหลักต่างประเทศ
เอ้ย ใครเพื่อนจะแกล้งไหมอ่ะ
ไม่จำเป็นต้อง
เอีย
นะรีบ แพทยสภาเลยนะครับตอนนี้คุณทักษิณก็กับ ถูกนับก้าวแล้วใกล้แล้ว
มามาขอบคุณนะ
สามนาร้อยสามเนี่ย
เพื่อน
ทักษิณ
มิวซ่าจะรอดหรือไม่นะพี่มิวซ่า
เจ้าหน้าที่
นี่ไงมิวซ่าล่วงแล้ว
อ้าง
มิวซ่ามิวซ่าล่วง
ปฏิเสธ ไม่ยอม
ไปแล้วอะ
เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบไม่ยอม
มิวซ่าล่วงไปซะแล้ว
ภาพปรากฏชัดเจนว่า
ด่านนี้ยากมาก
คุณทักษิณไม่ได้ป่วยตามที่ผมพูด
มามา
มาตั้งแต่ต้น ประมาณปีกว่าแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครจะช่วยคุณได้
ไม่มีใครอะไร อันนี้เราได้แล้ว
ให้คุณทักษิณร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ช่วยไม่ได้มีทางเลย
ทุกคนเราได้แล้ว หวาดเสียวกับอันนี้มากคือมันยากไงทุกคน
ความจริง ต่อศาลให้ความจริงต่อเจ้าหน้าที่ปปชที่เขารับผิดชอบขณะที่คุณทักษิณ
ค่อยระวังหน่อยนะ
ป่วย อ้างว่าป่วยมีโรคร้ายสองเดือน
ว้ายดีนะที่มันกดมาดีอ่ะ
เพื่อสู้ ปปช พ่อไม่เยี่ยม
จากนี้เลยนะ
ลูกไม่ได้ป่วยไม่เยี่ยมเลยเหรอหรือลูก
คือข้างบนนะคือเป็นอะไรอะ
หลักฐานเอามาไปเที่ยวต่างประเทศหลักฐานเหล่านี้จะแสดงให้เห็นว่าพ่อ ไม่ได้ป่วยจริง ลูกเลยไม่ต้องไปเยี่ยมสายเลย ปกติคุณทักษิณก็ทำรัฐบาล ทำไม่ได้ทำรัฐบาลหรอกทำลูกสาวตัวเองด้วยนะทักษิณร่วงอุ้งก็ร่วงนะครับ เดี๋ยวคนเยี่ยมจริยธรรม อันนี้ก็ลูกนะไม่ต้องหรอกพ่อป่วยป่วยหนักผ่าตัดด้วยเนี่ยมันผิดจริยธรรมนะครับ นะก็อยู่ไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดก็ควร ยุบสภาลาออกแล้วก็ ก่อนที่ศาลจะวินิจฉัย
อันนี้คือเราอะ
นี้
พิมพ์ให้นะคะ
คุณทักษิณอาจจะไปไหนไม่ได้จะไปต้องขออนุญาตศาล ยังมีคดีติดตัวอยู่นี่มาตรา เดินธรรมดานี่นะครับแต่อุ้งอิงนี่ยังไม่มีใช่ไหมยุบสภาแล้วก็เปลี่ยนเบรก ไปไปตั้งหลักซะก่อนไม่งั้นเดี๋ยวก็อยู่อยู่กับพ่อด้วยกันนะอยู่ก็คนละเรื่องกัน นะครับผู้หญิงก็อยู่ทางผู้ชายก็อยู่ทางนะครับตระกูลนี้ก็ โตไปมาก็ต้องรับกรรมอย่างนั้นแหละนะครับไม่รู้จักพอแล้วทีเดี๋ยวรอ
อันนี้นะคะ แกจะจบคลิปแล้วทุกคน
รัฐบาล นะครับ วันนี้ก็ประกาศยุบสภาแล้วเนี่ยตั้งแต่กาศอย่างนี้
อันนี้ใกล้จะจบคลิปแล้วนะคะ
นะ ออกไปต่างประเทศไปนะ
อันนี้เอ้ย คนนี้นี่
คุณพิสุทธิ์บอกเก็บข้าวเก็บของไปต่างประเทศซะก่อนเลย สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้จะกลับมาครับ
พี่วุฒิสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำอะไรครับเนี่ย พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก ในที่ไม่ได้ทำ อ๋อ ที่ไหนก็เหมือนกันเนาะ ไม่เหมือนกันนะครับ มาใช้บริการเรา
คลิป คลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะคะ จากช่องปิ๊งชื่อเล่นปิ๊งนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะ